เหรียญ1บาทมีค่ามากกว่า 1 บาทนะครับ วันนี้นะครับดีใจกับเพื่อนๆเลยนะครับ เหรียญนะครับ1บาทตาแผ่นดินนะครับ ที่ไม่ตรงยอยักษ์แบบเนี้ยที่ผลิตโดยรัฐบาลไทยในปีพศ 2505 แบบนี้นะครับนำมาแลกน้ำส้มนะครับ ยาชิโดะได้แล้วนะครับ ยาชิโดะได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็คือนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับนำนะครับเหรียญ1บาทตาแผ่นดินอย่างเงี้ยครับ1เหรียญนะครับมาแลกน้ำส้มแบบนี้ได้ทั้งหมด 1 ขวดนะครับ วิธีการติดต่อในการขอแลกก็ 093 นะครับ 601 707 อะไรสักอย่างนะครับ สามารถกิ้งๆกันได้นะครับ ส่วนนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะ ขายนะครับเหรียญอยากจะขอซื้อเหรียญรุ่นนี้นะครับตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเหรียญ1บาทนะครับ ตาแผ่นดินแบบนี้เนาะตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ มาดูราคากันเลยนะครับเพื่อนๆที่มีก็สามารถมาแลกน้ำส้มได้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ส่วนนะครับเพื่อนๆที่อยากได้เหรียญรุ่นนี้นะครับตีขายให้เพื่อนๆนะครับเหรียญละ 10 บาทนะครับเหรียญละ 10 บาทนะครับ ขายเพื่อนๆนะครับ วิธีการสั่งซื้อนะครับ พิมพ์ใต้คลิปเลยนะครับว่า 1 บาทนะครับ25นะครับ05นะครับ เท่ากับจำนวนกี่เหรียญที่เพื่อนๆอยากได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตีขายให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ตรงยอยักษ์นะครับ เหรียญละนะครับ 10 บาทครับ